ตู้ถาพาแซ่บวันนี้เสนอแกงเส้นต้มเส้นนะจ้าเด้อ กำลังเดือดผุดๆเลย ต้มเส้นใส่ตีนไก่ใส่เลือดไก่จ้า โอ้หอมห่วยห่วย เปื่อยแล้วจ้าพร้อมสิกินแล้วตอนนี้ สุกแล้วเดี๋ยวตักกินน้ำกันเนาะจ้าเนาะ ต้มเส้นตู้ถาพาแซ่บ สดทอดๆจ้าต้มเส้นบาดนี่ต้มเส้นฟดอ้วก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 โอ้ยสุกแล้วพี่น้องจ้าตีนก็เปื่อยดีขึ้นอย่างนี้มาสดน้ำกันจ้า อันนี้ก็เครื่องปรุงเด้อจ้าเด้อเครื่องปรุงแกงเส้นเด้อจ้าตามนี้เลยจ้า
ตีนที่สายติดไปนะ
ตามนี้เลยจ้าติดยายสายติดมาด้วย เออติดยายสายติดไปด้วยเออ เครื่องปรุงจ้าเครื่องปรุงปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนะจ้า
กินมะกรูดเลยลูก
หันหลังใส่กันละจ้ากินต้มเส้นหันหลังใส่กันแล้ว
ต้มเสร็จ
คนละถ้วยละถ้วยหันหลังใส่กันเลย <laughs>
แกงปลาไหลอะ
น้องอังบ่กินว่าสิตักไปให้ไอ้ดอนว่าซั่นน้องอังบ่อยาก ยายสายก็ถือเบียร์ลงมา
กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่งมา
อาร์เซนอลอาร์เซนอลมึงดู สดโซ่จักบาทดู สดโซ่จักบาทที่ต้มเส้นนั่นน่ะ น้องบานพุ่นน้องบานกินอยู่พุ่น <laughs>
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ตู้ท้ากับสีร่องเบิ่งจักถ้วยก็จ้าบาทนี่ ให้ทีมงานล่องแล้วตู้ท้าล่องล่องสุดท้ายหมู่บาทนี่ล่องต้มเส้นก็เด้อมามาสดน้ำกันพี่น้องจ้า โอ้หน้าตาเป็นตะกินแท้จ้า นี่ล่ะจ้าหน้าตาออกมาประมาณนี่ล่ะแซ่บหลายจ้าพี่น้องจ้าสดร้อนๆจ้า